อยากให้มาอีกไหมจ๊ะ จ้างนะคะ จ้างมาอีกบ่อยๆนะคะก็ยินดีรับใช้นะคะ เอ่อกล้องอยู่ทางไหนคะ สวัสดีพ่อแม่ทางบ้านเลยลืมนะคะสวัสดีนะคะทั่วประเทศเลยนะคะไม่รู้อยู่ตรงไหนกันบ้าง ต้นข้าวประกาศข่าวชาวบ้าน กล้องจับให้ดีนะคะ ตอนนี้เข้าสู่ช่วง ต้นข้าว ประกาศข่าวชาวบ้าน ช่วงอะไรไม่รู้พ่อแม่จ๋า อย่าให้หนูเป็นที่หนึ่ง อย่าให้หนูอยากชนะใครนะคะไม่ต้องให้หนูชนะใคร ให้หนูชนะใจเพราะว่าแม่ของหนูก็พอ จริงๆนะคะ จริงๆแบบ ครูสอนหนูเสมอนะคะคุณนิวว่ายิ่งเราต้องการชนะนะคะเรายิ่งแพ้ ยิ่งอยากชนะมากเท่าไหร่ เรายิ่งแพ้ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะอยู่ในที่ของเรานะคะเราจะอยู่ในตรงนี้สิ่งที่หนูโฟกัสมีสิ่งเดียวเลย สิ่งเดียวจริงๆนะคะคือวันนี้หนูไปร้องเพลงหนูจะทำยังไง ให้พ่อพ่อแม่แม่มีความสุขที่สุดโชว์ออกมาดีที่สุดอันนี้คือสิ่งเดียวจริงๆนะคะที่หนูคิดทุกวันนี้นะคะก่อนไปร้องเพลงขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่มากๆค่ะ ฉะนั้นแฟน ค่ะฉะนั้นแฟนเพลงต้นข้าวนะคะ แฟนคลับต้นข้าวพ่อพ่อแม่แม่ทั่วประเทศนะคะ ถ้ารักหนู รักที่ตัวหนู ห้ามเลยนะคะห้ามเลยห้ามเอาหนูเปรียบเทียบกับใครทั้งนั้นนะคะ ไม่ได้เลยเพราะว่าทุกคนก็มีตัวตนเป็นของตัวเองนะคะอย่างหนูก็เป็นต้นข้าวเนาะเพราะว่าแม่รักใคร ค่ะเพราะฉะนั้นก็อย่าเอาเราไปเปรียบเทียบกับใครเลยเนาะ ไม่ได้เลยนะจ๊ะ ต่อจากนี้เราจะไม่เลยนะคะถ้าใคร ยังเอาหนูไปเปรียบเทียบกับคนอื่น หนูเก่งกว่าคนอื่น แบบนี้นะคะหนูจะถือว่า ไม่ได้รักหนูจริงนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราสำหรับตัวหนูนะหนูรู้สึกว่าเวลาที่เราไปพูดแบบนั้นนะคะกับใครก็แล้วแต่หนูรู้สึกว่าเขาก็คงรู้สึกไม่ดีแล้วเขาก็คงคิดไม่ดีกับตัวหนูนะคะคงจะแบบ แอบบั่นไส้ <laughs> เพราะฉะนั้นถ้ารักหนูนะคะก็รักที่ตัวหนูนะจ๊ะโอเคไหมจ๊ะ โอเคนะคะเราสัญญากันแล้วว่าเราจะไม่ เราจะรักศิลปินของตัวเองนะคะต้นข้าวสุปรียาจะขอเป็นที่หนึ่งที่เดียว ที่หนึ่งในใจพ่อพ่อแม่แม่แค่นั้นค่ะ ขอบคุณค่ะ